สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้วนะคะกับพื้นที่ส่วนครูหลังจากเราหายกันไปสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียวเนาะก็มีน้องๆ หรือว่าผู้ติดตามทั้งหลายก็เรียกร้องกันมาว่า lego เมื่อไหร่จะมาใช่ไหมทุกคน วันนี้มันกลับมาแล้ว ฮึบฮึบเดี๋ยวหนัก มันกลับมาแล้วทุกคนกับ lego นะคะ ซึ่งงวดนี้เนี่ยเราจะต่อในแบบที่ต่างไปเนาะ ยังไม่เคยต่อพวก LEGO City LEGO Idea ต่างๆให้ทุกคนดูนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ LEGO Harry Potter เป็นเรื่องราวต่างๆเนาะ อันนี้ก็มาเป็นแบบ LEGO Idea อันใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งชื่อว่า The Globe หรือว่าลูกโลกนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยเราว่ามันมีความเจ๋งตรงที่แบบว่ามันสามารถที่จะ decorate บ้านได้เลยนะทุกคน ไปดูของจริงมาแล้วที่เมกาบางนานะคะ แต่ว่า เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ที่สยามพารากอน มึนมึนชีวิตเริ่มมึนนะคะ ซึ่งที่พารากอนเนี่ยเขาบอกว่าพนักงานบอกว่าของหมดเนาะ ถ้าไปซื้อที่ช็อปนะทุกคนจะอยู่ที่ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะ ถ้าเราไปซื้อที่ช็อปเลยนะ เพราะว่านี้ไปดูราคาแล้วก็ไปดูตัวอย่างสินค้ามาเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีของให้เรา แต่สิ่งนี้เราได้มาในราคาที่ย่อมเยากว่านั้น เราซื้อผ่านทาง Shopee อีกแล้วทุกคนไปหากันมาจนได้นะคะ ก็คือตัวกล่องนี้เราได้มาราคารวมส่งนะ หกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท ลองไปกดโค้ดส่วนลดกันดูนะทุกคนมันช่วยได้จริงๆ เหลืออยู่ที่ หกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนตัวใหม่ล่าสุดเนาะก็จะมาพร้อมกับความสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าทั้งหมดมีกี่ชิ้น ตัวนี้มี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ชิ้นนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาต่อนานขนาดไหน แล้วก็ตัวนี้มีเขียนไว้ สิบแปด บวกนะ แสดงว่ามันต้องมีความยากอยู่ระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเลย อันนี้ที่แนะนำนะคะ แต่ว่าเราเห็นว่ามีคนไปตามหาตามซื้อกันเยอะมาก เผื่อใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็จะได้ตัดสินใจว่าแบบอยากซื้อไปต่อไหม เอาไปตั้งโชว์ที่บ้านก็จะเก๋ๆนะคะ พูดมาซะยืดยาว เปิดกล่องกันเลยดีกว่าเนาะขอไปเปิดข้างล่างนะทุกคน มันใหญ่มากกึบกึบเปิดออกมาแล้ว เดี๋ยวนะทุกคนมันเยอะมาก ขอเคลียร์มาก่อน เพื่อหาแน่นอน การต่อ lego เนาะ เราก็ต้องหาเจ้านี่ ตัว guidebook ของเขานั่นเองนะคะ guidebook อันนี้มาแบบสวยมากอย่างกับนิตยสาร ดู ดูหน้าตา มาแบบงดงาม ไม่บอกนี่นึกว่าแบบ National Geographic <laughs> เป็นรูปลูกโลกเนาะ แกะออกมาเราจะเจออะไรบ้าง ไม่เจออะไรทุกคน เราก็คือ จะเจอว่า เขาจะ ชึบชึบมีกี่ขั้นตอนนั่นเองนะคะ อ๋อ มี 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 ในเล่มจะมีแบบ ให้ดูภายในกันนิดนึงเนาะ นี่ ก็คือเขาจะมีกลไกของเขา เนื่องจากมันเป็น Globe เนอะทุกคน มันก็จะหมุนได้ นี่เขาก็จะมีแบบโชว์ว่าแกนกลางภายในมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ บอกเราก่อน นี่ ทั้งหมดจะมี ขอดูก่อนนะทุกคนว่ามีกี่ถุง มีทั้งหมด สิบหก ถุงนะทุกคน สิบหก ถุงกับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขั้นตอนนะคะ สิบหก ถุง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขั้นตอน ตัวต่อมันทั้งหมด สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ตัวนะ ใช่ป่าวะ ขอดูก่อน อ่า ใช่ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ชิ้นนะคะ แลดูไม่ยาก แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ชั่วโมง เริ่มเลยดีกว่า ต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน วันนี้เปลี่ยน location เล็กน้อยเพื่อให้การนั่งต่อของเราสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ
Wow.
ฟืดฟืดอ๋อ แอบให้ดูเบาๆ นี่นะ สี่ถุงแรกนะ ถุงหนึ่งถึงสี่นะ เพิ่งจะได้แค่แกนตรงนี้เองนะ ถุงหนึ่งถึงสี่เนาะ ห้าหกเจ็ดก็คือได้โครงข้างในนะทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลานานขนาดไหนเนาะ จับเวลาด้วย จะได้รู้ อือหือ เริ่มกันที่ถุงที่หนึ่งกันเลย ประเด็นแรก ถุงหนึ่งอยู่ไหนก่อน หาถุงหนึ่งให้เจอก่อน ถุงที่หนึ่งนะ มันต้องไม่มีแค่นี้อะโอเค แค่ถุงที่หนึ่งก็มีสองถุงย่อยแล้ว ชีวิตเราจะเป็นอย่างไรต่อไป มาติดตามกันเซตนี้มันยิ่งใหญ่อะ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบตอนต่อปราสาทฮอกวอตส์เลย แต่อันนั้นแบบเยอะกว่าเยอะนะ อันนี้ไม่เยอะขนาดนั้น แต่ก็ดูรายละเอียดพรึบพรับ นี่แล้วก็แน่นอนมีตัวนี้มาให้ตัวแงะเผื่อเราต่อพลาด ถามว่ามันช่วยได้จริงไหมหรอ มันก็ช่วยได้จริงๆนะ แต่ถ้ากรณีที่แบบเราต่อแบบแน่นมากๆอ่ะ ไอ้นี่ก็แงะยากอยู่เหมือนกัน สุดท้ายใช้เล็บ นี่จากขั้นตอนแรกนะทุกคน รอบนี้รีวิววิธีการไปด้วยเลยดีกว่า ก็คือเวลาเราจะต่ออะค่ะ ไม่รู้เคยบอกไปหรือยังเนาะ มันก็จะมีขั้นตอนแบบนี้ใช่ไหม แบบขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ ต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะแบบดูก่อนว่าเขาใช้ตัวไหนแล้วเราก็ดึงออกมาก่อนเนาะ เพื่อเป็นการต่อที่ง่ายแล้วก็ไม่พลาดนะคะ เพราะว่าถ้าต่อไม่ครบหมดอะไรตรงเนี้ยที่เขาบอกว่ามันต้องใช้ในขั้นตอนขั้นตอนนั้นๆน่ะ ก็แปลว่าเราต่อผิด เราจะได้แก้ตัวทันเนาะ ไม่ถลำไปลึกแบบจนแบบ อื้อหือ แก้ไม่ไหวอะเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบบเทคนิคนิดนึงที่แบบเราค่อยๆต่อไป นี่นี้ใช้สองตัว แบบสีนี้หนึ่งตัว เราไม่รีบหรอกทุกคนดูไปเรื่อยๆ ดูไปเลยสามชั่วโมง <laughs> ล้อเล่น สีเขียวสองตัว เล่มมันใหญ่มาก แต่ก็ดีกว่าแฮร์รี่นะ โอ้ ต่อไม่รู้จะจบจากสิ้นเลยนะ สีขาว สีน้ำตาลอันนี้สองอัน ค่อยๆต่อไปนะทุกคน เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำแล้วค่อยๆต่อแบบใจร่มๆหลังจากนั้น ยกขึ้น อึ๊บ เนี่ยนะ หาก่อน โอเค เจอรู อืม อืม ไอ้ยะ เสร็จแล้วทุกคน เราตกแต่งนิดหน่อย โอ้โห แพรบแพรบ แล้วก็ตรงนี้จะต้องเป็น สองส่วนนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ย มันก็ไม่ยากอย่างที่คิด แต่ใช้เวลานาน อืม แล้วก็ใช้อันเล็ก ต่อเข้าไป หัวเล็กต่อเข้าไป มันหมุนได้จริง ตื่นเต้นทำไม มันต้องต่อ นิดเดียวทุกคน บอกตัวเองหรือบอกใคร อีกนิดเดียวทุกคน สำหรับฐานด้านล่างก็คือจุ๊บเข้าไปเว้ย ฟึบ อ่ะ โอเค เท่านี้ก็เท่านี้ โอเค สวยแล้ว สวยแล้ว อืม ทีนี้ก็จะเป็นตกแต่งฐาน ตกแต่งฐาน ตอนนี้เหมือนทำแท่นน่ะ ทุกคน แท่น แท่นสุดท้าย ฟิช อ๋อ ฐานใช่ไหม อึ๊บ ฐานทางไหนล่ะ โอเค ฐานทางนี้ อึ๊บ อืม จุดนี้กับจุดนี้ ต้องเล็งทิศทางดีๆนะทุกคน มันจะมึนๆนะ มึนจริงอะไรจริง อันนี้สามอันใช่ไหม แล้วก็สีทอง อันนี้หกอัน หนึ่ง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ อันนี้หก โอเค ทำแท่น ทำพระแท่นก่อน ตกแต่งให้ดูหรูหราหมาเห่า ฟึบ แต่จะบอกว่ามันหนักพอสมควรเลยนะ หนักเลยล่ะจ้า โอ้ย ฮึบ มีอะไรอีก อีกนิดเดียว เนี่ยเขาจะชอบมีรูปนี้เอาให้ดูอีกแล้ว ก็คือเขาจะใส่เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ให้เราแบบพลิกดูได้ว่าเราต่อถูกหรือเปล่านะคะ เอาเทียบไปอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าสเกลคือเท่ากัน เนาะ สุดท้ายท้ายสุด อ๋อ และแล้วก็เสร็จแล้วครับ กี่ชั่วโมงล่ะ ขอดูเวลาก่อนนะ ใช้เวลาไปเยอะมาก ประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้ ทุกคน ประมาณ หก ชั่วโมง หมุนให้ดูด้านหน้าก่อน อ่ะ นี่เลย เห็นกันไหมอะ เห็นแหละ อันนี้นะคะ มันก็จะมีป้ายด้านล่าง เมื่อกี้ชิ้นสุดท้ายที่เราต่อก็คือเขียนว่า the earth เนาะ ก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จุดที่ต่อ นี่นี่นี่ คือถ้าเราเคยเห็นโมเดลลูกโลกเนาะ ที่แบบว่าเป็น เป็นโมเดลสำเร็จที่ไม่ใช่ lego นะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าแบบมันหมุนได้ มีแท่นตรงนี้ ตัว lego เซตเนี้ยของมันเป็น lego ไอเดียเนาะ The Globe นะคะ ก็คือตัวลูกโลกตัวนี้มันก็คือทำเลียนแบบมาเลยอะ่ะ อืม ให้เหมือนกับลูกโลกจริงที่แบบเราชอบเห็นในหนังวิทยาศาสตร์ อะไรอย่างนี้ อ่า นักธรณีวิทยาอะไรต่างๆ ที่จะชอบมีตั้งเอาไว้ที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ เราหมุนให้ดูดีกว่า เราอุตส่าห์ประดิษฐ์ขึ้นมาให้มันหมุนได้ แต่เดมันหมุนได้จริงๆทุกคน งดงามบานตะไทย หลักๆแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาต่อกับเซตแรกเลยเนาะ อย่างที่เราบอกถุง ถุงแรกๆเนี่ยจะต่อโครงตรงนี้นะคะ ถุงถัดๆมาก็คือจะต่อโครงด้านใน ถ้าด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นแกนที่ยึดเอาไว้ให้มันแน่นหนานะ แต่ว่าขอไม่ถอดให้ดูเนาะ มันถอดยากนะคะ เป็นแกนแบบว่าสมมาตรเลยอะ สีด้านรับรองว่าไม่พัง ประมาณนั้น แล้วก็ที่เหลือหลักๆเนี่ย ไอตัวพื้นโลกเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ย ตัวพื้นโลกตรงเนี้ยก็คือมันจะใช้เทคนิคการต่อที่แบบคล้ายๆกันหมดเลย อ่า คล้ายๆกันหมด เราจะต่อแบบภาพซ้ำๆ แล้วเราก็ค่อยมาประดิษฐ์เนี่ย ตรงข้างบนเนี้ย ตรงที่แบบเป็นพื้นสีเขียว สีน้ำตาล สีขาวตรงเนี้ย แล้วก็ติด ติดป้าย ติดป้ายอย่างเช่นตรงนี้ก็แบบเป็น Pacific Ocean เนาะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือถามว่าต่อยากไหม จริงๆไม่ยาก แต่ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง เพราะว่าใช้เวลานาน อย่างที่บอกเกือบเจ็ดชั่วโมง ในการต่องานนี้ขึ้นมานะคะ ก็ถ้าอยากซื้อมาต่อเล่นกัน ก็แนะนำว่าก็ค่อยๆต่อกันไปเนาะทุกคน ใช้เวลานิดนึงอ่ะ อืม อย่างที่บอกตอนแรกที่แกะกล่องเนี่ย แล้วเห็นเล่มเล่มตัว instruction อะ นึกถึงการต่อฮอกวอตส์เลยอะ มัน มันดูยิ่งใหญ่มาก แต่ถามว่าคุ้มไหมกับราคานะคะ อันนี้ถือว่าคุ้มมาก คือสามารถที่จะแบบประดับบ้านได้เลยอะ เออ ประดับโต๊ะทำงานประดับบ้านนะคะ ห้องรับแขกต่างๆ สามารถเพราะว่างาน detail เขาสวย อ้อ แล้วก็นอกจากมันจะหมุนได้อย่างนี้แล้วเนาะ โดย stable ด้านล่างเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน จะพังไหม ด้านล่าง อ๋อ มันน่าจะพัง ยกได้แค่นี้ ฐานข้างล่างค่ะ จะมีตัวยางที่ยึดเอาไว้ประมาณแบบ หกเจ็ด จุดเลยอะ ทำให้มันแบบไม่เคลื่อน เนี่ย ถ้าเราเด้งให้ดู มันไม่เคลื่อนจริงๆนะ เออ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ต้องกลัวว่าแบบจะไหลลื่นตกแตก นู่นนี่นั่น ถ้าวางเอาไว้ในที่ที่แบบเด็กไม่วิ่งชนหมาไม่วิ่งชนก็อยู่ได้ยาวๆไปนะคะ สวยแนะนำจริงๆ มีหน้าล่ะเขาฮิตกันนะ ถึงขั้นแบบช็อปพารากอนก็คือของหมดนะคะ นี่เราก็ต้องไปสอยมาจาก Shopee โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนที่รอการกลับมาของ LEGO เนอะ น่าจะเต็มอิ่มกันพอสมควรเลยกับ LEGO Idea The Globe นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนาะ แล้วก็คลิปถัดไป คาดว่าน่าจะได้ LEGO อีกนะ กำลังรอ LEGO เซ็ตของ Harry Potter นะคะ ที่จะออกใหม่ในปีนี้อีกประมาณสัก สี่ห้า ชุดเนาะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะคะ ถ้ายังไม่มีตัว LEGO แล้วก็อาจจะมีพวกแน่นอนพวก figure ต่างๆที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็จะกลับมารีวิวตัวใหม่ๆให้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ